Ain't got all day! Check it out, V. She's down.
Doesn't look like your average bust.
This ain't your average badges. It's MaxTac. NCPD's apex predators. MTAC rolls in when things fly out of hand. Gonks out there, though. Just a midday snack for them. Well, show's over. Poor bastards. They had it coming.
เมื่อการติดตั้งอุปกรณ์ไซเบอร์แวร์เป็นที่นิยมมากขึ้น จึงทำให้มีผู้ป่วยโรควิกลจริตไซเบอร์เพิ่มมากขึ้น และออกอาละวาดโจมตีผู้คนอย่างไม่เลือกหน้า ทำให้องค์กร NCPD หรือว่าตำรวจภายในโลกของ Cyberpunk จำเป็นจะต้องมีหน่วยพิเศษเพิ่มขึ้นมาเพื่อปราบปรามโดยเฉพาะ ซึ่งหน่วยพิเศษนั้นถูกเรียกว่า MaxTac พวกเขานั้นได้รับการติดตั้งอาวุธชุดเกราะอุปกรณ์และยานพาหนะที่ดีที่สุด โดยส่วนใหญ่พวกเขาจะพกพาอาวุธระยะไกล แต่คนภายในหน่วยนั้นไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่ ซึ่งบางแผนกจะเรียกหน่วย MaxTac ว่า C-SWAT ซึ่งย่อมาจาก Cybernetic Special Weapon and Tactical Squad ที่จริงแล้วชื่อทางการของพวกเขาในเมืองไนท์ซิตี้ก็คือ Cyborg Suppression Unit หรือแปลเป็นไทยว่าหน่วยปราบปรามไซบอร์ก ซึ่งบางกลุ่มจะรู้จักพวกเขาในนามสปาทีม เจ้าหน้าที่เหล่านี้ได้รับการฝึกฝนที่ดีที่สุด และเพียบพร้อมไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีที่สุด พวกเขามีความฟิตและความว่องไวอย่างมาก อีกทั้งยังมีความทนทานต่อความเสียหายที่ได้รับเป็นอย่างสูง การปรับแต่งหรือว่าเสริมอุปกรณ์ไซเบอร์แวร์ภายในร่างกายนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่มันไม่ใช่ข้อบังคับที่มีภายในหน่วย ด้วยความสามารถที่เพิ่มขึ้นจากการฝึกฝนและการปรับแต่ง ทำให้เจ้าหน้าที่ MaxTac สามารถรับมือกับผู้ที่มีอาการวิกลจริตไซเบอร์ได้ทุกคน อาวุธและชุดเกราะที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของพวกเขาจะถูกนำมาใช้จัดการกับคนที่อาละวาดเนื่องจากติดตั้งอุปกรณ์ไซเบอร์เกินขนาดเหล่านี้ รากฐานของหน่วยงานนี้มาจากหน่วยสวาทที่ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้ายิ่งขึ้น ในบางครั้งหน่วยงานนี้จะถูกเรียกใช้งานในภารกิจที่หน่วยสวาทไม่สามารถทำได้ โดยที่รูปแบบการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาก็คือ ตีให้แรงและยิงให้ตาย จึงนับว่าพวกเขามีความอันตรายต่อคนที่เป็นศัตรูเป้าหมายของพวกเขาอย่างมาก ซึ่งภายในเกมถ้าหากผู้เล่นได้ก่ออาชญากรรมระดับสูง หน่วย MaxTac จะไล่ล่าผู้เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าผู้เล่นจะตาย หน่วยงาน MaxTac นั้นมีความรุนแรงและอันตรายมากกว่า NPC ตำรวจธรรมดาเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือข้อมูลของหน่วยพิเศษ MaxTac หรือว่า C สวัสดขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก สวัสดีครับ